รองเท้าผ้าใบที่ทำจากขวดพลาสติกรีไซเคิลและยางพารา
Maddy Hopper เนี่ยเป็นแบรนด์ไทยนะคะ และล่าสุดเนี่ยเขาก็collab กับพาร์ทเนอร์ถึง 7 ท่าน
มาดูกันค่ะว่ารองเท้าทั้ง 6 คู่มีสไตล์ไหนบ้าง
คู่แรกเป็นของคุณฟ้าสาลิกาค่ะ เป็น slip-on ปกติแบรนด์นี้เนี่ยจะทำแต่ sneaker โดยรองเท้าคู่นี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากแสงพระอาทิตย์ตกดินตัวพื้นรองเท้าและ
เกอร์ บริเวณ
tag เนี่ยก็เป็นรูปที่คุณฟ้าสาลิกาวาดเองคู่ต่อมาเป็นของคุณลินมัชโนในคอนเซปต์
และ มา
Access Dream ได้แรงบันดาลใจมาจากการชอบแต่งตัวในโทนสีดำคู่นี้เนี่ยก็จะมีdetail
คู่นี้ รองเท้าคม
เป็นหนังกลับที่ย้อยลงมานะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนของ Access Dream ค่ะ คู่นี้รองเท้าลายเสือที่มากับคุณท็อปแท็บคอนเซปต์
ส่วนค่ะ มาใน
Improvise Adapt Overcome คู่นี้ได้แรงบันดาลใจมาจากธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตในการปรับตัวมาเป็นลาย
ซึ่ง ออก
Animal Print เพื่อสื่อถึงสิ่งมีชีวิต
ส่วนรุ่นนี้เนี่ยเป็นของคุณนับกับคุณจิ
มาในคอนเซปต์ Life a Little
เป็นรองเท้าดีไซน์ที่ใส่ได้สบายๆ match ได้กับทุกบนรองเท้ามี
ลุค
detail ลายปักที่เป็นรอยสักของคุณนับและคุณจิด้วยค่ะ
ส่วนรุ่นนี้ของคุณบอลค่ะ มาในคอนเซปต์ Imperfection is ได้แรงบันดาลใจมาจากธรรมชาติของชีวิต detail บนตัวรองเท้าที่เป็นหนังกลับโค้งไปโค้งมาแสดงถึงความไม่สมดุลความ
Perfect มี มา
imperfect แต่ออกมา perfect คู่สุดท้ายของคุณแปมปลายยา
และ
มาในคอนเซปต์
มา
World of dot dot แทรกความทรงจำการเดินทางของรูปถ่ายบนผืนผ้ารองเท้าจะมีdetail
สอด บนรอง
ด้ายสีฟ้าเท้าแล้วก็
พื้นรอง
tag ที่ห้อยอยู่ข้างรองเท้าเนี่ยก็เป็นรูปถ่ายที่คุณแปมถ่ายเองค่ะ
รองเท้าทั้ง 6รุ่นเขาเปิดให้พรีออเดอร์ในวันที่ 12 มกราคมนี้
ชอบหรือว่าถูกใจรุ่นไหนกันบ้างไหมคะ